วิธีใช้เครื่องเสียบไม้อัตโนมัติ เปิดเครื่อง เครื่องเสียบไม้นี้ต้องต่อปั๊มลมไฟฟ้าด้วย ดันไม้ลงไป ใส่บล็อก ให้เอาด้านจุกที่เป็นเหล็กนี้หันเข้าเซ็นเซอร์